สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูสถานที่ที่ร้อนที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ คุณคิดว่าเป็นที่ไหนล่ะครับ อยู่ทวีปไหน เราลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับ ทุกคนคงทราบดีว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่ร้อน ยิ่งโดยเฉพาะในเดือนเมษา อุณหภูมิความร้อนในประเทศไทย ยิ่งสูงพุ่ง ชนิดได้ว่าแม้พัดลมก็เอาไม่อยู่จริงๆ บางทีก็นึกถึงตัวเองอยู่ในนรกด้วยซ้ำ แต่ถึงแม้ว่าจะทรมานจากความร้อนแค่ไหน ทุกคนก็คงตกใจ ถ้าได้รู้ว่าอุณหภูมิในประเทศไทยยังเทียบไม่ได้กับหุบเขามรณะ หรือเดธ วัลเลย์ เป็นเมืองที่มีอุณหภูมิร้อนที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างเขตรัฐแคลิฟอร์เนียและเนวาดานะครับ เป็นที่ได้รับการยืนยันจากนักวิทยาศาสตร์และนักอุตุวิทยาว่าที่แห่งนี้ถูกจัดเป็นที่ที่มีอุณหภูมิร้อนและแห้งอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ในปี 1913 เดธ วัลเลย์ มีอุณหภูมิพุ่งสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียส ในขณะที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ยเพียง 43 องศาเซลเซียสเท่านั้น ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับ ขนาดเรา 43 องศายังร้อนแทบเป็นนรกเลย และถ้าที่นั่น 56.7 องศาจะเป็นยังไง ลองเทียบดูนะครับ ขนาดเรายังร้อนแค่นี้ ถ้าเราไปที่นั่น โอ้โห คงทอดไข่ดาวได้เลยนะฮะ แม้แต่น้ำในทะเลสาบเดธ วัลเลย์ก็ยังถูกระเหยกลายเป็นเกลือทิ้งไว้ให้เป็นจุดท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อว่าทะเลสาบเกลือ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าหน้าร้อนของประเทศไทยคือนรกแล้วขอให้ลองคิดใหม่ เพราะเดธ วัลเลย์เป็นนรกบนดินของจริง สมกับฉายาหุบเขามรณะเลย ถ้าใครเห็นภาพเดธ วัลเลย์แล้วรู้สึกคุ้นตา นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะหุบเขาอันแห้งแล้งเหล่านี้เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลก คิดออกไหมครับว่าเป็นภาพยนตร์อะไร ลองเดากันสิ ภาพยนตร์นั้นก็คือ Star Wars นั่นเอง นอกจากนี้แม้จะขึ้นเรื่องว่าเป็นเขตที่อุณหภูมิร้อนที่สุด แต่ด้วยความงดงามของธรรมชาติแบบหาดูไม่ได้ ทำให้เดธ วัลเลย์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีผู้ชมมาเยือนประจำทุกปีเลยนะครับ ถ้าใครอยากไปก็อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ลองไปดูนะครับ ว่าจะร้อนแค่ไหน แล้วอย่าลืมลองเอาไข่ดาวไปทอดด้วยนะครับ เผื่อมันสุกนะครับ และนี่ก็คือสถานที่ที่ร้อนที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ